บอก70กูไม่เชื่อบอกเลย เย็ดเข้ ไปต่อ เดี๋ยว จะเอา70มาเสิร์ฟว่ะเฮ้ยเกินไป แต่รถพี่นิวท้ายแรงแล้วเมื่อกี้ท้ายเขาจะช้อนผมอยู่แล้ว ติดปะนี่ มันจะติดไหมเนี่ย ดูขี่จนพ่นหมดแล้ว ขี่จนพ่นหมดแล้ว <laughs> บอก70กูไม่เชื่อบอกเลย เย็ดเข้ บอก70ใครจะเชื่อ เฮ้ย ขึ้นแป้งขึ้นเป็นตอร์ปิโดเลยชิบหาย หรือว่าแกใส่สเตอร์ใหญ่วะไม่น่าใช่อ่ะเพราะจังหวะเปิดก็คู่กันไปเลยพอจังหวะเทคดึงแม่งจะดึงไปปาดเลย โอ้มันขึ้นไปอย่างนี้เลยโอ้ โอ้ โอ้ อะไร ดูดิดูโอ้ บอกเลย ว่า72อัพอะขี่อย่างนี้ แม่งตอนต้นแรกกูว่ากูก็ตึงๆของที่นี่นะเนี่ยกูเจอตัวตึงของที่นี่ละ เขาจะโคตรแรงกันเลยพี่นิวแม่ง พนันกับผมไหมต่ำๆ72เอาดิขี่อย่างเงี้ย72ชัวร์ผมเคยโดนพวก70เปิดมาทีละ ไม่เชื่อคนดูดูนะแต่ผมจะไปเสิร์ฟคันอื่นที่มันไม่ใช่รถพี่นิวนะรถผมก็พุ่งทะยานเงี้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย72ชัวร์คนดูเชื่อผม66ชัก7เป็นไปไม่ได้ ผมบอกเลย66ชัก7ผมตึงๆจัดๆจ๋าๆเลยน่ะ ต่ำๆมี72แต่ไม่เป็นไรครับรถแว้นมันไม่มีกติกาเดี๋ยวผมขึ้นตามเฮ้ย ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอาอ่ะช่างเหมียวแม่งไม่ให้ขึ้นแซงเลยคนดูเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่ให้ขึ้นแซงว่ะ ลำบากอะลำบากอะลำบากจริง โอ้ยเหี้ยคือให้ขึ้นแซงไม่ได้เลยวะ โอ้ย แม่กลัวแซงไปแล้วแกจะตกใจไหมนะ เห็นไหมผมบอกแล้วถ้าผม ไม่ขึ้นชกกับพี่นิวนะผมนำบอกเลยผมเป็นรองให้แค่กดนิวอะแค่นั้นแหละ ผมเป็นรองให้แค่กดนิวอะ คันอื่นผมเอาหมดผมบอกเลย ได้พูดเลย โอ้ชัก5นะแข้งเดิมก็พอ ไม่ต้องถึงขั้น RC อะ เฮียเทคแม่งเปิดดึงยังก็ หายยังก็พายุ โอ้ โคตรแรงไม่ไหว เห็นไหมผมบอกแล้ว ถ้าผมไม่เจอพี่นิวนะผมก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน บอกแล้วยกล้อจะเป็นขวัญตา โอ้โหเท่าไหร่วะ ลมเย็นว่ะลมฝนมาแล้ว เอาแล้วคนดูก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทริป ทุเรียนนนท์ก้านยาวนะครับก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็ไม่มีใครไหวกับผมแค่นั้นแหละ ไว้ไปเจอกันใหม่ที่ทริปน้ำไม่อาบหรือว่าสนามต่อไปก็ว่ากันนะคนดูไปแล้วบ๊ายบาย